สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อั้มจะมาแบ่งปันการตัดสินใจในชีวิตนะคะ ซึ่งการตัดสินใจเนี่ยนะคะ เราต้องมีความจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ คือทุกๆการตัดสินใจใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีเหตุผลถูกต้องไหมคะว่าทำไมเราจึงต้องตัดสินใจทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วหลังการตัดสินใจเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบในสิ่งที่เราเลือกนะคะ ในสิ่งที่เราเลือกในสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วว่าเราจะทำแบบนี้ เราจะเป็นแบบนี้ เราจะเลือกแบบนี้นะนะคะ ก็ยกตัวอย่างของอั้มนะคะ การที่อั้มตัดสินใจนะคะ ลาออกจากงานประจำนะคะ เพราะอั้มต้องการที่จะมีอิสรภาพในชีวิต แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ เห็นไหม อ้ำ อ้ำเลือกที่จะ มีชีวิตอยู่บนพื้นฐานความสุขนะคะ แต่ก่อน แต่ แต่ตอนนั้นเนี่ยนะคะ อ้ำก็มีแฟนแล้วนะคะ ก็มีแฟนนี่แหละ เป็น เป็นคนปัจจุบันนี่แหละนะคะ ก็คือเราก็ตกลงกันไว้นะคะ ว่าเออเนี่ยอ้ำจะมาอยู่ที่เมืองนอกนะคะ แต่ว่าก่อนอ้ำจะมาอยู่เนี่ย อ้ำก็อยากที่จะเอ่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับครอบครัวก่อนนะคะ อ้ำก็เลยได้มีโอกาส ไป ไปใช้ชีวิตอยู่บ้านนะคะ อ้ำก็เออ มันก็ มันก็โอเค มันก็มีความสุขมากๆเลยนะ อ้ำก็ จนแบบว่า ขอแฟนนะคะ ขอแฟนประมาณแบบว่า เออ ฉันลองทำอะไรที่ฉันรักได้ไหมนู่นนี่นั่น เพราะว่ามันมีเวลาไงนะคะ อ้ำก็เลยแบบ เออ ตัดสินใจได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ไม่มีโอกาสไม่มีเวลา ซึ่งพอเวลาใกล้ที่จะถึงกำหนดที่อ้ำจะมาเมืองนอกนะ แบบ คือใจอ้ำนี่แบบไม่อยากจะมาเลยนะ แต่ว่าเราก็ต้อง เราก็ต้องแบบว่า ซื่อสัตย์ไง ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราได้พูดไปแล้วนะคะ เพราะว่าเออ อ้ำก็ได้ตกลงกับแฟนนะคะ ว่าจะมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วพอถึงเวลาอ้ำก็อ่ะโอเค ถึงเวลาอ้ำก็มาอยู่กับแฟนนะคะ แต่ว่า ก็อย่าลืมนะ เพราะว่าอ้ำเนี่ย อ้ำต้องการนะคะ อ้ำก็ยัง ยังคิดว่าอ้ำจะทำอะไรที่เป็นตัวอ้ำเอง ที่เป็นตัวอ้ำที่มีอิสระที่มันมีความสุขเนี่ย อ้ำจะทำอะไรดีนะคะ อ้ำก็ อ้ำก็ อ้ำก็คิดนะ คืออ้ำก็ไม่ลืมเลยนะ อ้ำก็ไม่ลืม อ้ำก็ค้นหา ค้นหาอยู่สักพักหนึ่งเลยแหละนะคะ ที่มาอยู่เนาะ ก็ จนเนี่ยแหละ จนหาตัวเองเจอนะคะ ว่าเออเนี่ย ฉัน ฉันต้องการที่จะ คือฉันชอบในสิ่งที่ action นะคะ สิ่งที่ action เนี่ยแหละ เออ ตอนนั้นก็คิดไง คือพอดีอ้ำ อ้ำ อยากที่จะขายสินค้าออนไลน์นะคะ คือตอนแรกเนี่ย คือชอบการ action ไงนะคะ อ้ำก็ชอบ ชอบครีมตัวหนึ่งเป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มที่อ้ำใช้อยู่เมืองไทยนี่แหละนะคะ อ้ำก็เอามาใช้แล้วมันดีแล้วอ้ำก็อยากที่จะขายนะคะ อ้ำก็อยากที่จะเออ เป็น เป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างนี้เนาะ อยากที่จะขายของนะคะ อยาก อยากที่ ที่จะมีอะไรทำนี่แหละนะคะ เพราะว่าอ้ำก็รักนะคะ รัก รัก รักที่จะมีอะไรทำสักอย่างอะ เพื่อแบบ คือที่มันเป็นตัวเราจริงๆนะคะ อ่า แต่ว่า แฟนเขาก็เห็นว่าเอ่อเรามาอยู่ที่นี่นะคะ แกก็เลยอยากจะให้อ้ำเอาสินค้าที่นี่ขายมากกว่า ไม่อยากให้ไปเอาที่อื่นมาขาย แต่ว่าการที่เราจะขายอะไรเนี่ย เราก็ต้องขายผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอ้ำใช้เซรั่มตัวนี้ แล้วมันดี อ้ำก็เลยอยากที่จะขายต่อ เออ แต่แฟนเขาก็อ่ะโอเคไม่เป็นไร คือเราก็ต้องคุยกันไง เออ เราก็ต้องแบบเออคุยกันเนาะให้มันเข้าใจกันไง เพราะว่าเรามี partner แล้วเรามีแฟนเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวไง เราก็ต้องปรึกษากัน เออเขาก็ไม่ได้ขัดอ้ำแต่ว่าเขาก็มีหนทางว่าเออเนี่ย ถ้าคุณจะขายคุณก็ขายนะ แต่ว่าฉันอยากให้คุณเอาสินค้า product ที่นี่ไงนะคะ อ้ำก็จะไปลองยังไงล่ะ คือฉัน คือมันต้องขายในสิ่งที่เราใช้ไงนะคะ แล้วพอดีเออสถานการณ์โลกมันก็เกิดขึ้นพอดีนะคะ อ้ำก็เลยอ่ะ ทำอะไรดีเออจะทำอะไรดีแบบว่าทำได้เลยนะคะ อ้ำก็เลยเออนี่แหละ ก็เลยได้ตัดสินใจมามามาทำ YouTube นะคะ แต่เห็นไหม อ้ำก็ไม่ได้ทิ้งอ้ำคืออ้ำก็ยังแบบว่าทำอะไรดีล่ะ ที่มันเป็นตัวอ้ำเองที่ ที่มันเป็นอ่าเป็นตัวฉันเป็นศักยภาพของฉันแล้วก็ อยู่บนพื้นฐานของความสุขนะคะ ซึ่ง ทุกๆการตัดสินใจเนี่ยนะคะ ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย เราก็ต้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราที่เราตัดสินใจว่าเราจะทำอะไร แต่มันก็ต้องมีความสุขถูกต้องไหมคะ และถ้าเรามีแฟนเนี่ย ถ้าเรามีแฟนเราก็ต้องคุยกันเนี่ยฉันจะทำแบบนี้แบบนี้นะ แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุขถูกต้องไหมคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย อ้ำกับแฟนก็มีการตัดสินใจในชีวิตเลือกทางชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ ก็อยู่บนพื้นฐานของความสุขนี่แหละ ซึ่งเป็นการเลือกครั้งใหม่ การตัดสินใจเลือกครั้งใหม่เหมือนกันนะคะ ก็อยู่อยู่อยู่บนพื้นฐานของนี่แหละอิสรภาพนะคะ ชีวิตเนี่ยมันต้องมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตเนาะ คือมันไม่ได้มา คือเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแบบมา มาหาเงิน มาหาเงิน หาเงิน แล้วก็แบบกลับมานอนตื่นเช้าก็ไปทำงานหาเงินอีก มันไม่ใช่ไง เราเราเกิดมาเนี่ยเพื่อที่จะมามาเรียนรู้มาใช้ชีวิตความเป็นมนุษย์ แล้วก็ให้จิตวิญญาณเขาเติบโตด้วย ถูกต้องไหมคะ ก็คือเอ่อเหมือนเหมือนแบบว่าเราประสบความสำเร็จคือ เรามั่งคั่งร่ำรวยอ่ะจิตวิญญาณ คือจิตวิญญาณเนี่ยเขาเขาไม่ได้ว่าเขาเกิดมาเขาต้องการเงินไง เขาต้องการที่จะ ยกระดับสูงไปกว่านั้นนะคะ เขาต้องการที่จะมามาเรียนรู้มากกว่านั้นน่ะ ซึ่งมันเป็นมันเป็นความรู้สึกข้างในอะที่เงินมันก็ไม่สามารถ ทำให้จิตวิญญาณเติบโตได้นะ มันเป็นความรู้สึกข้างในอะที่ต้องให้จิตวิญญาณเขาได้เรียนรู้อะสมมุตินะคะ สมมุติว่า อ่าอ่าตอนนี้นะคะอ้ำ อ้ำตอนแรกอ้ำอยากที่จะขายของออนไลน์ถูกต้องไหมคะแล้วทีเนี้ยอ้ำไม่ได้ขายอ้ำจะทำอะไรล่ะเอออ้ำออกมาเป็นเนี่ยออกมาพูดอย่างนี้นะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้จบแค่นี้นะอ้ำก็จะไปไปอีกระดับหนึ่งระดับหนึ่งคือมันเป็นมันเป็นความสุขของจิตวิญญาณข้างในอะที่เขาได้ทำนะคะแล้วพอเราเอาศักยภาพออกไปเนี่ย คือเงินมันจะมาหาเองเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อเราที่ เราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบว่าเอาเงินอยู่สูงนะคะแต่เราใช้ชีวิตแบบว่าฉันจะทำอะไรที่มันมีคุณค่า กับจิตวิญญาณของฉันจากสิ่งที่ฉันรักจากสิ่งที่ฉันชอบจากเนี่ยอยู่ในพื้นฐานของความสุขนะคะแล้วเงินมันจะมาเองแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยพอคุณไปถึงจุดจุดหนึ่งนะคะจิตวิญญาณคุณยกระดับไปจุดจุดหนึ่งเนี่ยวันนั้นเนี่ยคุณก็ต้อง คุณก็ต้องแบบว่ายังไงล่ะ คือสละนะอืมคือสละออกไปแต่ก่อนที่คุณจะสละเนี่ยคุณก็ต้องทำให้จิตวิญญาณของคุณเนี่ยกลับมามั่งคั่งนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะมาเกิดทุกคนเนาะมั่งคั่งเจิดจรัส เฉิดฉายมาอยู่แล้วนะคะแต่พอเรามาเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็ต้องมาหาตัวเองใหม่มาหาตัวเองสิหาตัวเองให้เจอสิคุณจะทำยังไงเนี่ยให้คุณเข้ามาที่จิตวิญญาณของตัวเองเหมือนเดิมนะคะซึ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อ้ำเพิ่งได้คำตอบเหมือนกันนะ ในระยะเวลาที่อ้ำกลับไปอยู่บ้านหรือสมัยเด็กเนี่ยอ้ำก็มีข้อสงสัยตั้งนานแล้วนะเอ๊ะทำไม ทำไมคนแบบว่า คือสละสละปล่อยวางไม่เอานู่นนี่นั่นอย่างนี้เนาะแล้วแล้วแล้วเราเกิดมาใช้ชีวิตเนี่ยเราเราเกิดมาทำอะไรเนี่ยแบบอะไรก็ไม่เอาอันนู่นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าโลภเดี๋ยวจะหาว่าอยากได้มันต้องสละมันต้องปล่อยวางคือจะไปนิพพานแต่ว่า สิ่งลึกๆน่ะที่อ้ำเห็นน่ะคือคือมันแตกต่างไงคนจะไปนิพพานแต่เขาดูแล้วเขาไม่มีความสุขเลยนะคะอ่ะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างไปวัดอย่างเงี้ยอ่ะสมมติว่าอ่ะวันนี้ จะนั่งสมาธินะจะจะตัดนะจะสละนะอ่ะสมมตินั่งสมาธิแบบเออคือในใจมันมันแตกต่างไงแบบนั่งไปก็โอ้ยค่าบินโอ้ยค่าไฟใช่ไหมล่ะโอ้ยค่าน้ำโอ้ยค่าเทอมลูกโอ้ยค่าโทรศัพท์โอ้ยค่าบ้าน แล้วมันจะนิ่งได้ยังไงอะถูกต้องไหมคะดังนั้นเนี่ยแหละสิ่งที่อ้ำตามหาเนี่ยอ้ำได้ค้นพบไงสัจธรรมความจริงของชีวิตคือ จิตวิญญาณเนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยเขามั่งคั่งอยู่แล้วแล้วก็มาใช้ชีวิตนะคะมาเรียนรู้แล้วก็ทำให้ตัวเองให้มันมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ค่อยสละค่อยปล่อยวางนะคะนี่คือการนี่คือการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงไม่ใช่แบบว่า ฉันไม่เอาแล้วฉันปล่อยวางแล้วฉันสละแล้ว รวยคนโลภแบบเออรวยนี่คือคนไม่ดีคนโลภเป็น คือมันไม่ใช่ไงนะคะเราต้องมาใช้ชีวิตก่อนนะคะเราต้องมาใช้ชีวิตทำตัวเองให้มันมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยสละปล่อยวางแล้วก็ค่อยเอ่อ ไม่ไม่ใช่ว่าบริจาคนะแต่ถ้าไปถึงระดับหนึ่งนะคะ คุณก็ต้องแบบไม่ยึดนะไม่ปล่อยคือคุณจะต้องไม่ยึดนะคุณจะต้องสละคุณจะต้องปล่อยวางคือมันจะคือเรามาแค่จิตไงเรามาแค่จิตเราก็ต้องกลับไปแค่ดวงจิตถูกต้องไหมคะทุกอย่างมันเป็นเรื่องสมมุตินะคะ ตาเนี่ยก็สมมุติ จมูกปาก มือผมเนี่ยสมมุติหมดเลยร่างกายก็สมมุตินะคะพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาลูกเนี่ย ก็สมมุติหมดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ซึ่ง เราต้องใช้ชีวิตแบบว่า ให้มันสมดุลกับกับโลกนะคะเราเกิดมาแล้วก็มาสร้างตัวเองให้มันมั่งคั่งนะคะให้มันมั่งคั่งร่ำรวยก็คือช่วยเหลือช่วยเหลือผู้คนก็คือความรักที่ให้ไปเนี่ยก็คือไม่ต้องไปยึดนะคะก็คือให้ดูแลนะคะให้ดูให้ดูแลพ่อแม่นะคะก็คือมีลูกอย่างเงี้ยถ้าคุณอยู่ในฐานะของคนเป็นลูกใช่ไหมคะคุณก็ดูแลพ่อแม่ตามที่คุณ ไหวตามที่คุณ ดูแลท่านได้นะคะแต่ว่าไม่ใช่คุณไป ไปไปไปยึดไปทุกข์กับพ่อแม่เอ้ยทำไมแม่ฉันทำตัวแบบนี้ทำไมพ่อฉันเป็นแบบนั้นไม่ใช่นะคะ คือเราอย่าไปตัดสินคนอื่นอ่าคืออ่าพ่อเป็นแบบนั้นก็คือท่านก็เลือกมาใช้ชีวิตของท่านแบบนั้นไงนะคะแม่เป็นแบบนั้นแม่ก็เลือกมาใช้ชีวิตของแม่เป็นแบบนั้นนะคะเอ่อถ้าคุณอยู่ในฐานะแม่เป็นฐานะพ่อแม่อย่างเงี้ยคุณก็ต้องให้ความรักที่ออกไปแบบเป็นรักที่ไร้เงื่อนไขนะเป็นรักที่แบบ ไม่ใช่แบบว่าว่าไปยึดว่านี่คือลูกฉันนี่คือเป็นคนของฉันจะต้องทำตามฉันต้องมา ทำตามคือความฝันฉันอยากให้ลูกฉันเป็นแบบนี้ลูกฉันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือคือมันไม่ใช่ไงคุณต้องให้ให้ความรักไปที่เป็นเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขอะค่ะให้เขาแบบให้เขาเรียนรู้ให้เขาเติบโตเองถ้าคุณไปห้ามหยุดห้ามทำนู่นนี่นั่นคือเขาก็ไม่ได้เรียนรู้ไงจิตวิญญาณทุกคนนะคะเกิดมาเพื่อเรียนรู้นะคะดังนั้นเราต้องให้โอกาสนะคะกับทุกๆดวงจิตวิญญาณนะคะไม่ต้องไปตัดสินเลยอ่ะพ่อเป็นแบบนี้ก็ให้พ่อเป็นไปแม่เป็นแบบนี้ก็ให้แม่เป็นไปนะคะลูกทำแบบนี้ก็ให้ลูกเป็นไปแต่ว่าเราคอย คอยได้แค่แบบแนะนำนะคะแนะนำแล้วก็ชี้แนะเขาแค่นั้นแต่ว่าอย่าอย่าไปยึดนะคะอย่าไปยึดอย่าไปคาดหวังให้เขามาเปลี่ยนให้เขามา ต้องมาฟังฉันนะต้องมาเชื่อฉันนะนี่ต้องมาเดินตามฉันนะลูกหยุดนะลูกอย่าทำแบบนั้นนะเออนู่นนี่นั่นเนาะคือคือเราเราอย่าไปทำแบบนั้นนะให้เรากลับมาที่ตัวเองนะคะ มาที่จิตวิญญาณของตัวเองมาเรียนรู้เข้าใจตัวเองนะคะเพราะว่าทุกๆดวงจิตเนี่ยเกิดมาเนี่ยต่างที่อยากที่จะมาเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นนะคะให้โอกาสทุกๆคนนะคะถึงวันนี้นะคะ ถึงวันนี้บางคนเนี่ยเขาอาจจะ เขาอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะยังไม่ยังไม่เข้าใจชีวิตอ่ะบางคนก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่อ้ำพูดนะคะก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะยังฟังไปเรื่อยๆนะคะคือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็อย่าไปตัดสินนะคะอย่าไปตัดสินว่าเฮ้ยทำไมอ้ำคิดแบบนี้พูดแบบนี้เออหรือว่าไปตัดสินคนอื่นว่าทำไมว่าทำไมทำแบบนี้ทำแบบนี้ คือไม่ต้องตัดสินเลยนะคะทุกๆดวงจิตวิญญาณที่เกิดมาบนโลกใบนี้เขาเลือกมาแล้วนะคะว่าเขาจะมาเป็นใครเขาจะมาทำอะไรนะคะบางคนเลือกมาแล้วว่าเออฉันจะมามี มีลูกห้าคนมีลูกหกคนเออหรือฉันจะเกิดมาฉันจะมาทำแบบนี้ฉันจะมาเป็นคนแบบนี้นะคะเราไม่รู้เลยว่าเขาเกิดมาทำไมเขาอาจจะดวงจิตวิญญาณนั้นเนี่ยอาจจะมาเกิดมาทำให้คุณประสบความสำเร็จก็ได้แต่เขาจะมามาในฐานะแบบว่าเหมือนมาทำร้ายคุณมาทำร้ายคุณมาทำไม่ดีกับคุณแต่จริงๆแล้วนะเขาเกิดมาเพื่อคุณนะให้คุณได้ตื่นให้คุณแบบลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาทำสิอย่างนี้นะคะเอ่อเดี๋ยวอ้ำจะขยาย เรื่องตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะถ้าคลิปนี้ยังไม่เข้าใจก็ฟังไปเรื่อยๆก่อนเนาะเพราะว่าคืออ้ำอยากที่จะแบ่งปันออกมาให้ได้เข้าถึงสัจธรรมความจริงให้เข้าถึงชีวิตให้เข้าใจจิตวิญญาณของตัวเองนะคะวันนี้นะคะอย่าเพิ่งตัดสินใครแม้กระทั่งตัวเรานะคะให้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างถ้าวันนี้ชีวิตคุณเนี่ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะดังนั้นเนี่ยให้คุณลองค่อยๆดูซิว่าว่าฉันจะเพิ่มอะไรว่าฉันจะลองฟังอะไรที่มันแตกต่างไปกว่านี้ไหมนะคะลองให้ลองให้โอกาสตัวเองนะคะอันดับแรกก็คือให้โอกาสตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจคุณหรือว่า ใครที่คิดแตกต่างจากคุณนะคะคุณก็ให้ให้โอกาสเขานะคะเพราะว่าทุกดวงจิตเนี่ยต่างก็อยากที่จะเรียนรู้ต่างก็อยากที่จะเกิดมาใช้ชีวิต เรียนรู้ความเป็นมนุษย์เหมือนกันทุกๆคนนะคะดังนั้นเนี่ยเราควรให้เวลากับทุกๆดวงจิตนะคะโดยเฉพาะตัวเราเองนะคะจงเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองเนาะแล้วเราจะเข้าใจคนอื่นนะคะคลิปนี้อ้ำก็ขอแชร์แล้วก็แบ่งปันไว้ประมาณนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ